แพ้เพราะผ่านอเมริกา อี ยู หน้าแหกเพื่อนเท อังกฤษซื้อน้ำมันรัสเซียกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เอกชนยุโรปซื้อก๊าซมอสโกยาว ขณะที่สหรัฐสหภาพยุโรป กลุ่ม จี เจ็ด จะประกาศคว่ำบาตรรอบใหม่กับรัสเซีย ด้านการกำหนดเพดานราคาพลังงาน ห้ามรัสเซียขายเกินจากคำสั่งเรื่องนี้รัสเซียเมินอยู่แล้ว แต่พรรคพวกสหรัฐในยุโรปและประเทศในภูมิภาคต่างๆกำลังเดินหน้าเมินคำสั่งนี้อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างกว้างขวางโดยสหรัฐและพันธมิตรในยุโรป หลังจากเริ่มปฏิบัติการพิเศษในยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่การส่งออกพลังงานของรัสเซียก็ไม่ได้ลดลงอย่างรวดเร็วตามที่พวกเขาคาดหวัง ทำให้ทั้งสหรัฐและผู้นำ อี ยู ต้องหัวหมุนดิ้นรนอย่างหนักเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ และกำลังพยายามหาวิธีรัดบ่วงให้แน่น คิดหาวิธีปราบลงโทษกระทั่งพรรคตัวเองที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ดูเหมือนผลกระทบด้านลบจะวกกลับเข้าหาตัวเองแทนซะงั้นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าไมรีด แม็กวินเนส ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมาธิการยุโรป ดูแลนโยบายคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปกล่าวว่าเราต้องการควบคุมการหลีกเลี่ยงคว่ำบาตรทั้งในยุโรปและกับประเทศที่สาม ยิ่งมีการดื้อแพ่งทำให้รั่วไหลออกไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะเห็นบทสรุปตามที่เราคาดหวัง สหภาพยุโรปประสบปัญหาในการปฏิบัติตามการคว่ำบาตรด้านพลังงานของวอชิงตันต่อรัสเซีย เนื่องจากกลุ่มเคยซื้อก๊าซเกือบครึ่งหนึ่งจากรัสเซียและประเทศสมาชิกหลายแห่งก็ได้เห็นการประท้วงครั้งใหญ่ของประชาชนต่อการปฏิเสธการซื้อพลังงานรัสเซียเพิ่มเติม และภายในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้สหภาพยุโรปก็จะประกาศให้ยุติการนำเข้าน้ำมันดิบของรัสเซียโดยสิ้นเชิง ตามด้วยการห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์พลังงานทั้งหมดของรัสเซียในเดือนมกราคมปีหน้า กระแสความไม่พอใจจึงแผ่ขยายกว้างขวางทั่วยุโรปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ก๊าซพรอมของรัสเซียระงับก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ไม่ให้ผ่านท่อส่ง Nord Stream หนึ่ง เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนื่องจากการกำหนดราคาสูงสุดฝ่ายเดียวสำหรับผลิตภัณฑ์และบางประเทศไม่ยอมจ่ายค่าพลังงานเป็นเงินรูเบิลสัปดาห์ต่อมาก็เกิดการระเบิดใต้ทะเลอย่างลึกลับทำให้ท่อส่งก๊าซใช้งานไม่ได้ สหรัฐยุติการบริโภคก๊าซและปิโตรเลียมของรัสเซียอย่างรวดเร็วตั้งแต่เดือนมีนาคม ปริมาณการนำเข้าที่น้อยลงไม่ได้ทำให้ราคาก๊าซพุ่งสูงขึ้นในสหรัฐแต่สหรัฐและสหภาพยุโรปต้องควักน้ำมันสำรองออกมาใช้จำนวนมากซึ่งสุ่มเสี่ยงความมั่นคงพลังงานของตัวเองฝ่ายบริหารของไบเดนใช้เวลาตั้งแต่นั้นมากดดันประเทศอื่นๆให้ปฏิบัติตามการคว่ำบาตรนั้นและก็ยอมรับว่าประเทศที่เป็นกลางอย่างแอฟริกาใต้ได้เลือกข้างรัสเซียไม่คว่ำบาตรแล้ว ยังร่วมลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ทางยุทธศาสตร์กับรัสเซียอีกด้วย เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังสหรัฐได้เดินทางไกลไปผลักดันการคว่ำบาตรในระดับส่วนตัวมากขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เจเน็ต เยเลน รัฐมนตรีคลังของสหรัฐได้เดินทางไปผลักดันให้กลุ่ม จี เจ็ด ให้ยอมรับมาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซียที่ถกเถียงกันมานาน และเมื่อเดือนที่แล้ว เอลิซาเบธ โรเซนเบิร์ก รองผู้อำนวยการเยเลนได้บินไปที่ญี่ปุ่นเพื่อกดดันแต่ญี่ปุ่นก็มีท่าทีเฉื่อยเหนื่อยและสนใจเข้าร่วมลงทุนในบริษัทพลังงานกับรัสเซีย นอกจากนี้ไบเดนยังเดินทางไปกดดันกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับด้วยตัวเองแต่ก็ล้มเหลว ยิ่งประเทศต่างๆถูกกดดันให้ตัดความสัมพันธ์ทางการค้ากับรัสเซียมากเท่าไหร่ วอชิงตันก็ยิ่งเสี่ยงที่จะกลายเป็นคนแปลกแยก รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนี บลิงเคนถูกรัฐมนตรีแอฟริกาใต้ปฏิเสธอย่างชัดเจนหลังจากที่เขาบินไปพริทอเรียเพื่อกระตุ้นให้แอฟริกาใต้ยุติโครงการร่วมกับรัสเซียก็ล้มเหลวอีกเช่นกัน นอกจากนี้ประเทศในยุโรปยังคงเผชิญกับแรงกดดันทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนยูเครน รวมถึงการประท้วงเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการขึ้นราคาน้ำมันและอัตราเงินเฟ้อ สถิติการค้าใหม่เปิดเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าสหราชอาณาจักรซึ่งไม่ใช่ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปอีกต่อไปแล้ว เพราะ Brexit แต่ยังคงเป็นพันธมิตรของนาโตได้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบัน
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรนะครับ สีเหลืองเบนี่ฮารุกะ กลิ่นหอมรสหวาน สีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น หนึ่ง กล่องครับ ขนาด ห้าร้อย กรัม ในราคาเพียงแค่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อ สอง กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันที โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ครับ